สวัสดีครับพบกับผมในเรื่องพาเพลินครับผมวันนี้เราจะมาทำสปรินท์แล้วก็ได้เงิน M แบบง่ายๆนะครับ ไม่ยากครับไม่ยากครับมาลองทำกันดูนะครับมาอันดับแรกนะครับผมเรามาดูนะครับผมเรามาดูกันนะครับว่า ตรง จุดยอดเดิมพันมาแล้วนะครับผมเรามากดตรงนั้นเพิ่มเข้าไว้ไป เราไปกดกันดูดีกว่าครับ วันนี้เราเอาเท่าไหร่ดี เอาตาละ50ก่อนนะเราดูก่อนนะว่า มันจะได้จริงหรือไม่ปะถ้ามันออกค้อนมาหรือออกอะไรมานะ เราก็ได้เต็มๆไปกันครับลองกดเลย ทีที่1ไปแล้ว ทีที่2น่าจะไม่เกิน8อ่ะ ต้องได้เลย4ไปแล้วนะ5เป็นไงบอกแล้วมันคงไม่เกิน8เราก็ไปเลือกบ้านแบบทีนี้เราก็ไปดูแบบบ้านที่ตีง่ายๆกันปะ นี่ตีเราเบอร์ บ้านน้อยอ่ะ โอ้อันนี้มีโล่แน่อันนี้มีโล่แน่ ไม่มีบ้าน เอาบ้านนี้แหละป่ะ เราปล้นเราไปเยอะ15 ล้าน ถือว่ายังน้อย แล้วก็ รอบนี้ก็น่าจะไม่เกิน8เหมือนเดิมนะถ้าไม่ได้ของก็ได้อย่างอื่นนะไปตีต่อ1เป็นไง นี่เราก็ได้เงิน M แบบง่ายๆแล้วก็สปรินแบบง่ายๆนะครับผม เราไป ชมกันต่อไป นี่สปรินนี่แบบ 3,000 นะดูนะว่าเราจะได้ไหมทีนี้เราก็กดเพิ่มไปเลย100เลยดู ไป ไม่เกิน8อย่างเงี้ยต้องมีค้อนมาสปริน ยังดีนะยังได้สปริน 1,000 นะดู ไป กดไปต่อ มีครั้งที่4นะ5 6 7 8ค้อนมา รอบนี้ไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้นะกดไปเรื่อยๆ ไม่มาเลยเนี่ย